เสียงขอโทษจากนรกอเวจี เรื่องนี้จากพระภิกษุรูปหนึ่ง เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อและอดสูเกินกว่าจะยอมรับได้ เผื่อให้คิดอะไรได้บ้าง โดยเฉพาะผู้ชาย หลวงพ่อรูปนั้นนั่งอยู่ในศาลาไม้รอรถข้างทาง ผมกับเพื่อนซึ่งกำลังจะกลับกรุงเทพ คิดว่าท่านคงจะรอรถหรือไปทางไหน เลยถือนมกับน้ำเปล่าไปถวายและสอบถามท่าน ท่านยิ้มแล้วบอก ไปเรื่อยๆโยมอาตมาเป็นพระธุดงค์ คืนนี้คงพักที่ศาลานี้ก็แล้วกัน ได้ยินแบบนั้น พวกผมที่มองเห็นปั๊มน้ำมันอยู่ไม่ไกล เลยบอก งั้นไปหาซื้อน้ำ อาหารแห้ง ยา มาถวายท่านดีกว่า ผมเลยบอกไปก่อนเลย เดี๋ยวคุยกับหลวงพ่ออยู่ที่นี่รอก็แล้วกัน หลังจากที่เขาไปกันแล้ว ท่านก็มองผมแล้วยิ้มบอก โยมนี่มีความผสมระหว่างหญิงชายนะ ก็ดีแล้วที่ชาตินี้เป็นบุรุษ แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดของการเป็นชายคือ การมักมากในกามจนขาดสติยั้งเขตผิดชอบชั่วดี อาตมามีนิทานจะเล่าให้ฟัง เอาไหม เมื่อสามสิบปีก่อน ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งในภาคอีสาน มีหญิงชายคู่หนึ่งเป็นคนรักกัน ฝ่ายชายหนุ่มสมมุติว่า ชื่อแก้ว ส่วนหญิงสาวชื่อว่าเดือน ชอบพอกันเป็นเวลานานตั้งแต่เด็กจนก้าวย่างสู่ช่วงวัยรุ่น อาชีพของแก้วคือ ชาวนาทำไร่ทำสวน ส่วนเดือนคือ หญิงสาวผิวขาวผุดผ่องในวัยสิบเจ็ดปี มีแต่คนมารุมล้อม แต่ในใจเธอยังรักมั่นเพียงแก้วคนเดียว ไม่นานทั้งสองแอบมีอะไรกัน จนเดือนเกิดตั้งท้องขึ้นมา เรื่องถึงพ่อแม่ของเธอจึงคิดจะจับเธอคุมถุงชน ให้เธอกับคนมีฐานะในหมู่บ้านนั้น พร้อมทั้งบอกกับแก้วว่า ให้ปล่อยเดือนไปไม่เช่นนั้นจะเดือดร้อน แก้วด้วยความรักมั่นที่มีต่อเดือนไม่ยินยอม ทางบ้านคนที่หมายปองเดือนจึงส่งคนมาซ้อม และพังเผาบ้านเขาจนแทบเป็นโจร ได้แต่เก็บความเครียดแค้นพาแม่หนีไปตายดับหน้า ส่วนเดือนสาวเจ้าเมื่อรู้ว่าแก้วหนีไปก็ช้ำใจมากมาย แถมยังถูกเป่าหูว่ามันไปติดสาวบ้านอื่น ถึงกับเผาบ้านตัวเองแล้วย้ายรกรากหนีเธอไป เดือนตอมใจแต่ยังมีเยื่อใยอยู่ ทางพ่อแม่เห็นว่า ถ้าท้องใหญ่ขึ้นมาลูกสาวผู้ใหญ่คงไม่แต่งงานด้วยแน่ เลยคิดจะเร่งงานแต่งให้เร็วที่สุด แต่ความลับไม่มีในโลก ในวันหนึ่งที่เดือนอยู่คนเดียวที่บ้านเพราะพ่อแม่ออกไปที่สวนไร่นาลูกชายกำนันมาหาพบว่าเธอเป็นลมพอไปอนามัยหมู่บ้านจึงได้รู้ว่าเธอตั้งท้องได้สองเดือนเสียแล้ว กลับกลายเป็นงานแต่งทุกอย่างถูกล้มเลิกเพียงเพราะเธอมีมลทินติดตัวมา พ่อแม่ก็ด่าทอเธอไล่ให้เธอไปอยู่กระท่อมปลายนาแต่ให้ญาติคอยส่งข้าวส่งน้ำให้ตลอด จนครบกำหนดคลอดพ่อแม่ก็ไม่ได้สนใจเพราะคิดว่าเด็กในท้องคือกาลกินีที่ทำให้ครอบครัวไม่มีความสุขสบาย มีญาติพาเธอออกไปหาหมอที่อนามัยทำคลอดบุญเธอยังมีคลอดลูกออกมาปลอดภัยเป็นเด็กชายหน้าตาน่ารัก ส่วนพ่อแม่เมื่อรู้ว่า ลูกคลอดหลานปลอดภัยก็ยิ่งคับแค้นใจทำทีแกล้งจะไปเยี่ยม แต่คงเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้กับลูกขณะข้ามถนนรถวิ่งชนทั้งสองคนตายคาที่ เหตุการณ์นี้ทำให้เดือนช็อกมากกลายเป็นคนโรคประสาทอ่อนๆจำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง กลับมาอยู่บ้านโดยมีญาติมาดูแลบ้างแต่เขาเล่าว่า มักจะเห็นชายคนหนึ่งมาแอบดูแลเธอกับลูกที่บ้านพอจะเข้าไปดูก็หายไปทุกที มีคนบอกว่ามันคือไอ้แก้วที่มาดูเมียดูลูกมัน เวลาล่วงเลยผ่านไปหลายปี เด็กชายลอยโตขึ้นหน้าตามันไม่ต่างจากไอ้แก้วราวกับคนคนเดียวกัน เดือนบอกญาติว่าคิดถึงพี่แก้วเขาไม่มาหาฉันนานแล้ว ญาติเลยพากันเขียนว่า ไอ้แก้วมันไปจากที่นี่นานแล้วเองอย่าบอกว่ามันกลับมาหาเองนะ เดือนบอก พี่แก้วมาคอยดูแลฉันกับลอยตั้งแต่มันยังเด็กแล้วแต่แกบอกแม่แกป่วยขอดูแลแม่ก่อนแล้วจะกลับมาหาฉัน ลอยโตขึ้นท่ามกลางเพื่อนที่เป็นนักเลงติดยา มันเริ่มสูบยาและดมกาวหนักเข้ามันก็เสพยาบ้า เดือนที่เป็นโรคประสาทอ่อนๆอยู่แล้วสิ่งเดียวที่พอจะเยียวยาได้คือเจ้าลอยนั่นเอง มันเริ่มลักเล็กขโมยน้อยเอาไปขายเพื่อเสพยาและดื่มเหล้ากับเพื่อนขอแม่เมื่อไม่ให้ก็ตบตี วันหนึ่งจะเอาเงินกับแม่อีกแต่เดือนไม่ยอมเพราะญาติมาฝากไว้ ไอ้ลอยลากแม่ถูลู่ถูกังไปแล้วพลั้งผลักตกบันไดหัวก็แทกตุ่มน้ำจนสลบไป ตื่นมาคราวนี้น่าเวทนาเดือนจำอะไรจำใครไม่ได้เลย ไอ้ลอยก็รู้สึกผิด แต่อย่างว่าคนเราเมื่อตกเป็นทาสยาเสพติดแล้วมันทำให้คนกลายเป็นปีศาจลายได้ คืนหนึ่งขณะที่กลับมาจากดื่มเหล้าและเสพยาขึ้นบ้านมาเห็นแม่นอนอยู่ เดือนในวัยสามสิบกว่าแต่ยังคงสาวสะพรั่งดิ้นจนผ้าหลุดดังสัตว์นรกเข้าสิง ไอ้ลอยตรงเข้าไปขืนใจแม่แท้ๆของตัวเอง เดือนตื่นมาพยายามขัดขืนแต่ลอยมันพูดบอกว่ากูเป็นผัวมึงนะแล้วขืนใจจนสำเร็จ เช้ามามันก็บอกเดือนว่า จะบอกใครว่าเราเป็นผัวเมียกันนะถ้าไม่อยากเดือดร้อน หลังจากนั้นมันก็เอาแม่ทำเมียเกือบทุกครั้งก็จะคอยเป่าหูจนเดือนเชื่อจริงๆแต่ญาติก็สังเกตได้ว่าทำไมมันไม่เหมือนแม่ลูกกอดจูบกันราวกับผัวเมีย แล้วสิ่งไม่น่าจะเกิดก็เกิด เดือนตั้งท้องลูกกับลูกชายของตัวเองไอ้ลอยตกใจเมื่อเดือนบอกว่าเราจะมีลูกด้วยกันแล้วนะ มันเริ่มคิดว่าถ้าญาติญาติรู้คงเอามันตายแน่ สิ่งที่มันคิดขึ้นมาคือ ถ้าแม่หายไปจากโลกนี้คงไม่มีใครรู้ความลับนี้แน่นอน ความเป็นมนุษย์สิ้นสุดลงแล้ว ในคืนนั้น พอเดือนแม่มันหลับมันอุ้มร่างแม่ออกมาที่ต้นไม้หลังบ้านแล้วจัดการแขวนคอเธอจนตายก่อนหายไป รุ่งเช้าเสียงเอะอะโวยวายมาจากบ้านเดือนเพราะป้าที่เป็นญาติเอาแกงปลามาให้ เรียกไม่เจอเลยเดินไปหาเจอร่างที่ผูกคออยู่ ไอ้ลอยทำทีเป็นกลับมาพร้อมร้องไห้คร่ำครวญแต่ในใจกับโล่งอกที่ไม่มีใครรู้ว่าแม่ท้องกับมัน เหมือนวงล้อแห่งกรรมหมุนตาม ไม่นานมันเสพยาแต่ไปมีเรื่องกับเพื่อนเขาซ้อมมันจนเกือบตาย วูบหนึ่งมันรู้สึกเห็นแม่ตัวเองมายืนอยู่ข้างหน้าสายตาที่มองคือเวทนาสมเพชมัน ลอยพยายามยกมือไหว้ขอโทษแต่สลบไปเสียก่อน ตื่นมาอีกทีที่บ้านแต่มันพบว่า ตัวเองเป็นอัมพาตปากเบี้ยวมือหงิกงอและทุกวันพระจะหายใจไม่ออกคล้ายดังมีใครมาบีบคอหรือนี่คือบาปกรรมที่ทำไว้กับแม่ของมัน นอนร้องไห้จะบอกความจริงใครก็ไม่ได้มันนอนอยู่อย่างนั้นเกือบปี แต่ในเช้าวันหนึ่งมีคนพบว่าลอยไปผูกคอตายที่ต้นไม้ต้นเดียวกับแม่ซึ่งก็แปลกใจว่ามันไปฆ่าตัวตายเองหรือมีใครฆ่ามัน หลุมศพของแม่ลูกถูกฝังไว้ใกล้กันเพียงแต่ยังมีคนเคยเห็นวิญญาณของเดือนมาเยือนดูหลุมศพลูกชายบ่อยๆ ส่วนเจ้าลอยนั้นคงตกนรกอเวจีไม่รู้อีกกี่อสงไขยแม้ขอโทษดังเท่าไหร่ก็คงไม่มีใครได้ยิน ผมมองหลวงพ่อที่เล่าจบไปแล้วเอ่ยถามว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงนี่สะเทือนใจมากนะครับหลวงพ่อ ว่าแต่แก้วเขาไปไหนล่ะครับเรื่องราวทุกอย่างนี่เขารู้ไหม ท่านหันมามองหน้าผม ไอ้แก้วหลังจากแม่เสียเลยตัดสินใจบวชให้ พระแก้วอยากมาโปรดอดีตเมียเลยกลับมาปรากฏว่าทั้งเมียและลูกผูกคอตายไปหมดแล้วตัดสินใจลาบวชตลอดชีวิตไม่สึกอีกเลย ผมถอนหายใจ เพียงเพราะยานรกกับกามกำหนัดทำให้คนลืมพระคุณพ่อแม่ความกตัญญูรู้คุณ เสียงรถมาจอดพวกผมเอาของมาถวายท่านก็ให้ศีลให้พรตามสมควร พอจะเดินขึ้นรถผมเป็นคนสุดท้ายได้ยินท่านพูดมาจากด้านหลังว่า ก่อนบวชอาตมาชื่อแก้วนะโยมเดินทางปลอดภัยโชคดีนะ เรื่องที่สอง สามปีก่อน วิกฤตจากโควิดทำให้บริษัทต่างๆต้องทำการเลิกจ้างพนักงานประจำหลายตำแหน่งโดยไม่สนใจว่าจะอยู่มานานหรือทำงานดีแค่ไหน นภาพรหรือฟ้าเธอก็เป็นหนึ่งในนั้น จากสาวออฟฟิศบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งกำลังตั้งท้องกับสามีได้สามเดือนเธอถูกจ้างออกสามีของเธอก็เข้าใจแต่ด้วยภาระที่หนักขึ้นเขาเริ่มทำงานหนัก ไม่รู้ไปถูกใครชักชวนเขาติดพนันออนไลน์หนี้ก้อนใหญ่ไปยืมเงินกู้นอกระบบหลายแสน ใกล้ถึงวันจ่ายหนี้ไม่มีหากไม่จ่ายจะถูกอุ้มฆ่า วิธีล้างหนี้คือส่งยาเขาเลือกที่จะทำมัน สองครั้งผ่านไปแต่ครั้งที่สามไม่รอดเขาถูกตำรวจล่อซื้อและจับได้ในขณะที่เธอใกล้คลอดเพียงแค่อาทิตย์เดียว ในวันที่ฟ้าไปหาทั้งเสียใจร้องไห้เพราะเขาไม่เคยบอกเธอเลยเงินเก็บที่มีคงเพียงพอแค่ค่าคลอดลูก หลังจากลูกสาวลืมตาดูโลกได้สองเดือนเธอได้ข่าวว่าสามีของเธอตายในเรือนจำทีนี้ไม่รู้จะหันไปทางไหน ในวันหนึ่งเธอไปเจอบทความใน Facebook เรื่องกรรมของคนฆ่าตัวตายซึ่งขณะนั้นเป็นเวลาตีหนึ่งครึ่ง เอาลูกสาววางอยู่บนที่นอนเชือกผูกที่เขือแล้วมาคล้องที่คอนั่งอยู่ตรงขอบหน้าต่างคือถ้ากระโดดลงมาเชือกก็รัดคอทันที เธอตัดสินใจทักแชทหาคนที่เขียนบทความนั้นโชคดีที่เขาทำงานกะดึก พอเขารับรู้ก็รู้สึกสังหรณ์ใจบอกให้เธอเปิดกล้องเพื่อจะเห็นหน้าสภาพที่เห็นคือ ผู้หญิงผมบ๊อบหน้าตาดีแต่ตาแดงก่ำเชือกคล้องที่คอมีสายโยงไปข้างหลังขึ้นข้างบน เขาคนนั้นได้ยินเสียงเด็กร้องเลยถามว่า ทำแบบนี้ทำไมจะฆ่าตัวตายให้ลูกดูงั้นหรือหรือใจร้ายไม่พอจะไปฆ่าลูกก่อนค่อยมาฆ่าตัวเองตายตาม เสียงร้องไห้โฮดังขึ้นมาพร้อมกับบอกว่าไม่มีทางใดไปได้เลยไม่มีใครช่วย เขาจึงบอกว่าหากดวงวิญญาณลับไปตอนนี้ทุกอย่างบนโลกมนุษย์จบแต่ในโลกวิญญาณไม่จบ หากน้องโตขึ้นมาแล้วมาเห็นแม่ตัวเองมาผูกคอตายซ้ำๆทุกคืนจะรู้สึกอย่างไรเอาเป็นว่าหายใจลึกๆก่อน เหมือนฟ้าได้สติคืนเขาถามว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า เธอไม่ตอบเลยบอกว่าถ้าเรื่องเงินบอกพี่ได้นะให้ไปตั้งต้นชีวิตอาจจะไม่มากแต่ช่วงนี้จะได้ไม่ลำบากแต่ตอนนี้เอาเชือกออกจากคอก่อนเธอยอมเอาเชือกคล้องคอออกแต่โดยดี ฟ้าเอากล้องให้ดูเด็กน้อยที่นอนตาแป๋วมองดูแม่ยิ้มหวานตามประสา หลังจากคุยกันสักพัก เขาได้สอนข้อคิดชีวิตโดยการแทรกธรรมะและมีการให้สวดมนต์เพื่อให้คิดดีใจเย็น สุดท้ายคือการให้เงินก้อนหนึ่งแก่เธอ ซึ่งมันก็มากพอสมควร แล้วหลังจากนี้เรื่องราวหลังจากผ่านไปสามปีที่เธอเล่าให้เขาฟัง หลังจากวางสายไปคืนนั้น เธอเอาเงินที่ได้รับการช่วยเหลือจากเขาไปขอซื้อสูตรทำน้ำเต้าหู้ แซนด์วิช และข้าวเหนียวหมูปิ้ง ด้วยความที่พาลูกไปด้วย เด็กน้อยมีความน่ารัก เขาต่างเอ็นดูบอกสูตรทุกอย่างให้เธอ เริ่มทำมาขายตอนเช้า ขายดีและเก็บเงินได้ และในระหว่างนั้นเอง มีชายคนหนึ่งรูปร่างหน้าตาธรรมดา ทำงานเป็นช่างอยู่โรงงานทั่วไป ฟ้าสังเกตว่าเขาจะมาอุดหนุนเธอทุกวัน คำว่าทุกวันคือไม่มีวันไหนไม่มาไม่เจอ ถ้าเธอขายอะไรเขาจะมาอุดหนุนเสมอ แถมบางวันยังซื้อขนมมาฝากลูกของเธอด้วย ว่ากันว่าผู้หญิงมีสัมผัสพิเศษ เวลารู้ว่าใครมีใจให้ จึงถามเขาว่าคิดอย่างไรกับเธอ เขาก็จริงใจตอบว่า เขาชอบเธอ ไม่เคยรังเกียจที่เธอเคยมีสามี มีลูกติดมา ขอโอกาสเขาดูแลเธอได้ไหม ฟ้าให้โอกาสเขา และเขาก็ไม่ทำให้โอกาสนั้นเสียไป ช่วยกันทำงานเก็บเงิน ไม่ดื่ม ไม่เที่ยวกลางคืน ไม่มีเรื่องให้เธอต้องไม่สบายใจ ที่สำคัญ เขาดูแลเธอและรักลูกเธอมาก ไม่นานเริ่มเปิดร้านอาหารตามสั่ง และมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ลำบากอีกแล้ว หากคืนนั้น เธอตัดสินใจจบชีวิตตัวเองต่อหน้าลูก เธอคงไม่เห็นว่า ภายใต้อุปสรรคในชีวิตที่คิดว่าหมดหนทางนั้น อาจมีใครสักคนที่เขาพร้อมช่วยเหลือและเป็นกำลังใจ ขอแค่คนเดียวเท่านั้นจริงๆ เธอจึงคิดจะตอบแทนเขาคนนั้นตลอดมา ทั้งที่เขานั้นลืมเรื่องเธอไปแล้ว เพราะที่ใจอยากช่วยไม่ใช่ว่าให้บุญคุณอะไร พอถึงเวลาเธอจึงกลับมาขอบคุณเขาและตอบแทนในสิ่งที่เขาได้เคยให้ ถึงตอนนี้ผมก็ยังยืนยันคำเดิม การฆ่าตัวตายไม่ใช่ทางออกของปัญหา ปัญหาของคนที่ฆ่าตัวตายคือ คนข้างหลังที่ยังอยู่แล้วรักคนต้องตายทั้งเป็นต่างหาก ไม่มีชีวิตชะตาใครไม่ทุกข์หรอกครับ ขอแค่ปรับและอดทนรอเวลาว่า สักวันเราต้องได้ดี ถ้าเราเป็นคนดีเท่านั้นเอง เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ